ใครที่เป็นสายกล้อง Medium Format ฮะ ชอบเซ็นเซอร์ใหญ่ๆฮะ โดยเฉพาะตัว ห้าสิบ ล้านเนี่ย ที่ขนาดไฟล์เขาไม่ได้ใหญ่มากนะ หนึ่งร้อย ล้านอาจจะใหญ่เกินไปฮะ แต่สำหรับ ห้าสิบ ล้านเนี่ย เรียกว่ากำลังดีฮะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยสูงมากๆกว่าพวก Full Frame ครับผม วันนี้ฮะกลับมาอีกครั้งครับ กับ Fuji ห้าสิบ เอส Mark ทู ครับผม ก่อนอื่นเลยฮะ เรามาทำความรู้จักกับ Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ กันก่อนฮะ ใครที่อาจจะไม่เคยใช้หรือไม่เคยได้สัมผัสเลยนะ ก็ต้องบอกว่าว่า Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นตระกูลที่ทำเซ็นเซอร์เนี่ยใหญ่กว่า Full Frame ฮะ ฟังไม่ผิดนะ บางคนเนี่ยคิดว่า Full Frame เนี่ยใหญ่มากๆแล้วฮะ ใหญ่กว่าพวก เอ พี เอส ซี อะไรพวกนี้นะ แต่ว่า จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ขนาด Medium Format ฮะ คือมันใหญ่กว่า Full Frame ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าฮะยิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นไปฮะ คุณภาพต่างๆฮะ Depth of Field อะไรพวกนี้ฮะ มันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับผม โดยที่ Fuji เนี่ยออกมาเป็นกล้องตัวที่ ห้า แล้วฮะ ในตระกูล จี เอฟ เอ็กซ์ ฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนแรกก็จะมี ห้าสิบ เอส เป็นตัวแรกของเขาเลยฮะ แล้วก็เป็น ห้าสิบ อาร์ นะ แล้วก็มาออกตัว หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลฮะ จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นั่นเองฮะ ก่อนที่จะเป็น จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอส ฮะ ก็คือเรียกว่าเป็น หนึ่งร้อย ล้านนะ ที่ตัวเนี่ยเล็กลงมาฮะ ก็คือหน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยนะ ส่วนอันนี้ฮะ คือกล้องตัวที่ ห้า ออกมาฮะ ก็คือ ห้าสิบ เอส Mark ทู ฮะ เรียกว่ากลับมาอีกครั้งฮะ สำหรับ ห้าสิบ ล้านบน Medium Format นะ ในขณะที่เอาเทคโนโลยีต่างๆฮะ ที่อยู่ในตัว หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย เอส เนี่ยเอามาใส่ครับผม แล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมต้องออก ห้าสิบ ล้านอีกครั้งหนึ่งฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปฮะ พอไฟล์คุณเนี่ย หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลฮะ มันไม่ได้เหมาะกับงานบางอย่างนะ บางคนเนี่ยถ่ายไปท่องไปเที่ยวเนี่ย มันอาจจะใหญ่เกินไปอะไรแบบนี้ฮะ เขาก็คิดว่า ห้าสิบ ล้านเนี่ยอาจจะเพียงพอแล้วฮะ ตัวนี้ฮะมีอะไรที่อัปเดตมาจาก ห้าสิบ ตัวแรกเยอะมากๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละประเด็นครับเรื่องแรกฮะต้องพูดถึงส่วนของ processor ก่อนฮะ ตัวนี้เป็น X Processor โฟร์ ฮะ เป็นตัวเดียวกับ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย เอส นะ เรียกว่าเอาหัวใจเอาสมองสำคัญเนี่ยของตัวใหญ่ฮะมาใส่อยู่ในตัวเล็กแบบนี้ฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตัว ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส เนี่ยเป็น X Sensor Pro นะ ก็คือตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่าตัวนั้นนะฮะ ทำให้ Quality ต่างๆฮะ การทำงานที่รวดเร็วมากขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฮะว่า Processor แบบนี้ฮะ จะทำให้ Quality ต่างๆของเขาดีขึ้นมากขนาดไหนครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของการเทียบคุณภาพกันบ้างฮะสำหรับตัว ห้าสิบ เอส ตัวแรกฮะแล้วก็ตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู ฮะโดยที่ภาพด้านซ้ายฮะจะเป็นการที่ใช้ ห้าสิบ เอส ถ่าย test charge แบบนี้ออกมาฮะจะเห็นว่าในส่วนของ noise ฮะรูปขวาเนี่ยที่เป็นตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู เนี่ย noise จะน้อยกว่าอย่างชัดเจนนะ โดย สอง ภาพนี้ฮะใช้ ไอ เอส โอ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ฮะก็คือใช้เท่ากันหมดเลยนะ อันนี้จะเห็นว่า noise เนี่ยตัวใหม่ฮะซึ่งต่างกันที่ processor เป็นหลักเลยเนี่ยจะจัดการกับ noise ได้ดีกว่านั่นเองฮะอีกสิ่งหนึ่งฮะที่เทียบกันแล้วรู้สึกว่ามันต่างกันแบบชัดเจนค่อนข้างชัดเจนนะก็คือในส่วนของการดึงรายละเอียดออกมาฮะก็คือจะเห็นว่าภาพด้านขวาจะเห็นตัวอักษรต่างๆฮะที่ชัดเจนกว่าฮะคมชัดกว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยได้สูงกว่านั่นเองฮะในขณะที่ด้านซ้ายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตัวอักษรเนี่ยเลือนลางฮะตั้งแต่บรรทัดแรกไล่ลงมาเนี่ยพอเป็นบรรทัดกลางๆนะตัวอักษรที่เล็กลงไปแล้วเนี่ยเขาแทบจะแยกไม่ได้เลยฮะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นผลมาจาก processor ฮะตัวใหม่นั่นเองฮะที่ใช้ตัวเดียวกับตัว หนึ่งร้อย เอส ครับผมส่วนถัดมาฮะเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของกล้องตัวนี้เลยฮะ ห้าสิบ เอส Mark ทู ฮะก็คือเรื่องของการกันสั่นนั่นเองฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขาเป็น ห้าสิบ อาร์ ห้าสิบ เอส ฮะสองตัวนั้นเนี่ยห้าสิบล้านพิกเซลครับผมแต่ว่าเวลาที่เราไปเดินถ่ายอะไรแบบนี้ฮะกล้องมันตัวเล็กนะเป็น mirrorless แบบนี้ฮะเราก็อยากที่จะถือออกไปเดินถ่ายบ้างฮะเวลาถือออกไปเดินถ่ายเนี่ยมันไม่มีกันสั่นนะผมทั้งในตัวกล้องอะไรแบบนี้ฮะทำให้เวลาที่เราไปเดินถ่ายเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จฮะกลับมาบ้านฮะพอเปิดไฟล์แล้วซูมดูเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการสั่นนะเพราะว่ายิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่ฮะโอกาสที่จะสั่นแล้วก็ภาพเบลอเนี่ยมีสูงมากๆฮะต้องแบบว่านิ่งๆจริงๆนะหรือว่าอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้ฮะพอเป็นตัว หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย เอส เนี่ยเขาก็มีการสั่นแล้วฮะโดยที่ตัว หนึ่งร้อย ฮะเป็นตัวแรกที่มีการสั่นในเซ็นเซอร์ Medium Format ฮะทำได้ที่ ห้าจุดห้า stop นะก่อนที่จะเป็นตัว หนึ่งร้อย เอส ฮะเพิ่มขึ้นมาเป็น หก stop ฮะแน่นอนว่าเฮ้ยตอนนั้นเป็นที่ฮือฮานะถือว่ากันสั่นได้เยอะมากๆฮะแต่ตัวนี้ฮะ ห้าสิบ เอส Mark ทู ฮะเรียกว่าการสั่นเนี่ยดีขึ้นไปอีกฮะก็คือเขาเคลมไว้ที่ หกจุดห้า stop ฮะเรียกว่าเยอะที่สุดฮะใน ห้า ลำดับกล้องตอนนี้ฮะถือว่าตอนนี้ฮะถ้าใครจะถือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลออกไปถ่ายออกไปเที่ยวแบบนี้ฮะถือว่าทำได้แบบสบายมากๆครับผมเรื่องถัดมาฮะมาดูในส่วนของการโฟกัสกันบ้างฮะต้องบอกว่า ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส เนี่ยสองตัวแรกเขาเป็น Contrast Detection นะในขณะที่ตัวนี้ฮะก็เป็น Contrast Detection อย่างเดียวเหมือนกันนะตัว หนึ่งร้อย ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นแบบไฮบริดนะก็คือมี Contrast แล้วก็ Phase Detection ผสมกันนะ ไม่ต้องพูดถึงฮะความเร็วต่างๆเนี่ยเรื่องของ Phase Detect อ่ะจะค่อนข้างเร็วแล้วก็แม่นยำกว่า Contrast อย่างเดียวอยู่แล้วฮะแต่ถามว่าตัวนี้มันต่างกันไหมอย่างที่เมื่อกี้ผมลองดูเทียบกับตัว หนึ่งร้อย เอส นะพอหยิบขึ้นมาลองถ่ายเทียบกันดูเนี่ยเฮ้ยเวลาที่เขาโฟกัสน่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างเลยนะความเร็วเนี่ยเบียดเบียดกันเลยฮะเรียกว่า ห้าสิบ เอส กับ ห้าสิบ อาร์ เนี่ยสองตัวแรกเนี่ยตอนที่เคยใช้นะรู้สึกว่าการโฟกัสเนี่ยทำได้แบบ slowly ฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น medium ออกมาแรกๆมันก็ต้องช้าหน่อยอะไรแบบนี้ฮะอยากได้ของดีอยากได้ภาพดีเนี่ยต้องใจเย็นๆนะต้องค่อยๆถ่ายต้องใช้ขาตั้งต้องค่อยๆเล็งค่อยๆโฟกัสนะมันก็จะมีวืดวาดกันบ้างนะโดยเฉพาะ contrast detection เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการวิ่งไปฮะเพื่อจะจับว่าตรงไหนคือจุดโฟกัสฮะมันจะวิ่งเลยไปแล้วก็วิ่งกลับมาในจุดที่เข้าโฟกัสพอดีก่อนที่จะเริ่มโฟกัสนะฮะอันเนี้ยคืออาจจะใช้เวลามากๆในสองตัวแรกฮะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยจะบอกว่ามันเร็วขึ้นก็ได้นะ feeling มันรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงมากขึ้นก็คือเวลาที่มันวิ่งเนี่ยจะวิ่งไปเลยน้อยที่สุดแล้วก็วิ่งกลับมาเร็วที่สุดอะไรแบบนี้นะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการใช้ contrast ในตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู ตัวเนี้ยไม่ได้เป็นปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าถ่ายได้แบบคล่องแคล่วมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัว หนึ่งร้อย เอส ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆครับผมพอมาดูที่ตัวกล้องนะต้องบอกว่าเขายกบล็อกเดิมมาเลยฮะสำหรับ หนึ่งร้อย เอส เป็นแบบไหนฮะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ หนึ่งร้อย ล้านออกแล้วเอาเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านใส่เข้าไปฮะเป็นตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู ฮะเรียกว่าทุกอย่างข้างนอกเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยฮะยกเว้นชื่อรุ่นข้างๆด้านนี้นะนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเป๊ะๆเลยฮะเรียกว่า Fuji เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะสำหรับ Medium Format แบบนี้ฮะพอมาเป็น ห้าสิบ เอส Mark ทู ตัวนี้ฮะก็ยก body ของตัว หนึ่งร้อย เอส มาเลยฮะเพราะว่าขนาดต่างๆเนี่ยถือว่าออกแบบได้ลงตัวแล้วแล้วก็ grip ต่างๆเนี่ยมีติดมาแล้วฮะถือว่าถือใช้เนี่ยค่อนข้างกระชับมือแล้วก็การวางปุ่มต่างๆเนี่ยถือว่า Fuji ทำได้แบบว่าลงตัวอยู่แล้วนะเขาเลยยกมาทั้งชุดเลยครับผมแต่สิ่งหนึ่งฮะที่ต่างกันแบบว่าชัดๆเลยก็คือในส่วนของจอของเขาเนี่ยแน่นอนฮะมันเป็นแบบว่า three way นะก็คือเงยได้ฮะแบบนี้ฮะแล้วก็ก้มมาด้านล่างแบบนี้ได้รวมถึงเปิดมาด้านข้างได้แบบนี้นะก็สามารถใช้ได้แบบหลากหลายฮะแต่ตอนที่เป็น ห้าสิบ เอส เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ฮะก็คือเปิดออกมาฮะจอเนี่ยมันจะติดกับ body แบบเยอะๆแบบนี้นะในเวลาที่เราก้มถ่ายแบบนี้ฮะจากด้านบนเนี่ยจะเห็นว่า อี วี เอฟ ตรงนี้ฮะจะบังในส่วนของจอนะ แต่ถ้าเป็นตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู เนี่ยซึ่งยกมาจากตัว หนึ่งร้อย เอส แล้วเนี่ยจอเขาฮะจะสามารถดึงออกมาได้แบบนี้ฮะทำให้ อี วี เอฟ เนี่ยไม่บังนะ เราก็สามารถมองได้เต็มๆจอแบบนี้ฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนตัว body นั่นเองครับ ในส่วนของจอด้านบนก็คงยังอยู่ฮะแล้วก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมฮะใครที่ถนัดเป็นลักษณะของโชว์ F Speed ไอ เอส โอ อะไรต่างๆแบบนี้ฮะก็สามารถทำได้นะ หรือว่าจะกดเป็นอีกอันหนึ่งฮะมันก็จะเป็นแป้นหมุนนะ ก็คือ dial ด้านหน้าด้านหลังฮะเราสามารถตั้งได้เลยว่าจะหมุนอะไรเท่าไหร่ฮะแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะ แล้วก็จอด้านบนเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะรวมถึงถ้ากดอีกทีเนี่ยก็เป็น histogram แบบนี้ฮะกดอีกครั้งก็จะกลับมาเป็นในส่วนของข้อมูลฮะแล้วก็จอนี้ฮะเวลาที่เราปิดกล้องเนี่ยจอเขาก็จะไม่ดับไปฮะตรงนี้ต้องไม่ต้องห่วงฮะก็คือเขาจะคาไว้แบบนี้ฮะแต่ว่าเรียกว่ากินไฟน้อยมากๆครับผม พอใช้ body ตัวเดียวกับ หนึ่งร้อย เอส ฮะแน่นอนว่าเอาแบตเตอรี่ตัวเดียวกันมาใช้นั่นเองฮะแบตเตอรี่เนี่ยก็จะยาวนานอยู่แล้วฮะสำหรับตัว หนึ่งร้อย เอส นะพอมาใส่ในตัว ห้าสิบ เนี่ยก็เรียกว่าสูสีกันฮะอาจจะกินไฟน้อยกว่านิดหนึ่งฮะเนื่องจากมันเป็น ห้าสิบ ล้านนะแต่ถ้าเทียบกับ ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส ฮะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้นานกว่านั่นเองครับผม อีกข้อดีหนึ่งที่ยกมาจากตัว หนึ่งร้อย ฮะนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถชาร์จผ่าน ยู เอส บี ของเขาได้ฮะก็เรียกว่าเอาสาย ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบตรงที่กล้องนะแล้วก็ไปเสียบกับ power bank เราฮะหรือว่าเสียบกับหัวชาร์จต่างๆเนี่ยสามารถทำได้แล้วฮะผ่าน ยู เอส บี ฮะเรียกว่าใครที่เคยติดปัญหาเรื่องของแบตหมดเร็วอะไรต่างๆในตัว ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส เนี่ยตอนนี้เขาสามารถชาร์จได้แล้วจ้าจุดต่อมาฮะที่เรียกว่าสูสีกับตัว หนึ่งร้อย เลยฮะแต่เป็นเป็นอยู่ในตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู นะก็คือในส่วนของ Blackout นั่นเองฮะเวลาที่เราลั่นชัตเตอร์ไปเนี่ยมันจะมีช่วงที่เป็นเฟรมดำฮะก่อนที่จะกลับไปเป็น Live View เหมือนเดิมฮะในตัวของ ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส ฮะ Blackout ของเขาเนี่ยค่อนข้างนานนะเวลาที่เราลั่นไปรูปแรกเนี่ยจะ continue ต่อรูปสองอะไรแบบนี้ฮะ Blackout จะค่อนข้างเยอะฮะตัวนี้เนี่ยเรียกว่า Blackout น้อยลงกว่า สอง ตัวนั้นเยอะมากๆฮะโดยที่ความ Blackout ของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว หนึ่งร้อย เอส ฮะเรียกว่าใครที่ถ่ายค่อนข้างเร็วนะจะกดแบบกรึบกรึบกรึบให้มันทันใจเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับเรื่องต่อมาฮะในส่วนของ Pixel Shift ฮะใครที่อยากจะถ่ายภาพขนาดใหญ่นะตัวนี้เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะในส่วนของตัวที่เป็น ห้าสิบ อาร์ กับ ห้าสิบ เอส เนี่ยจะไม่มีนะฟังก์ชันนี้เนี่ยเพิ่งจะมามีในตัว หนึ่งร้อยฮะแล้วก็ถูกยกมาอยู่ในตัว ห้าสิบ เอส Mark ทู ตัวนี้ด้วยฮะ Pixel Shift คือการที่เซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะขยับเลือกกันใช้พิกเซลบางจุดฮะแล้วก็เอาภาพเนี่ยมา merge กันนะให้ได้ภาพที่ขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองฮะโดยส่วนของตัวนี้ฮะทำได้ถึง สองร้อย ล้านพิกเซลด้วยกันครับ ในส่วนของ film simulation นะฟูจิเขาไม่พลาดเรื่องนี้อยู่แล้วฮะ เนื่องจากฟูจิเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีนะมาประมาณ แปดสิบเจ็ด ปีฮะจะ เก้าสิบ ปีแล้วฮะทำเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มเรื่องสีมานะ แล้วก็มี film simulation ฮะที่ยกมาจากตัว ร้อย เอส ฮะก็คือเรียกว่ายกมาทั้งดุ้นเลยฮะเราก็ตัวที่น่าสนใจฮะก็หนีไม่พ้นในส่วนของ Nostalgic Negative นั่นเองฮะตัวนี้เนี่ยจะออกแนวแบบว่าสีอิ่มๆหน่อยฮะแล้วก็ได้ feel แบบว่าปริ้นลงไปใน photobook อะไรแบบนี้ฮะถ่ายออกมาแล้วจะได้ feel อารมณ์นั้นนะเรียกว่าตรงที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยก็จะเหมือนแบบภาพที่เอาไปเก็บไว้ใน photobook นานๆนะแล้วก็มันอาจจะออกเหลืองๆนิดนึงอะไรแบบนี้ฮะอันนี้ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้ฮะมีให้เลือกเพียบเลยฮะเรียกว่าถูกใจใครหลายๆคนมากครับสำหรับ Fuji ห้าสิบ เอส Mark ทู ตัวนี้ฮะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะของตัว ร้อยฮะของ Fuji ที่เขาออกมาใหม่เนี่ยมาใส่ไว้ในตัว ห้าสิบฮะขณะเดียวกันเนี่ยไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ ห้าสิบ ล้านฮะบนเซนเซอร์ Medium Format ฮะเรียกว่ากำลังพอดิบพอดีสำหรับใครที่ต้องการ Quality สูงๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะราคาเปิดตัวเขาเนี่ยอยู่ที่แสนต้นถึงแสนกลางนะเรียกว่าอยู่ที่ประมาณ Full Frame ฮะชนกับ Full Frame ค่ายอื่นได้เลยนะแล้วก็ Full Frame บางตัวเนี่ยแพงกว่า Medium Format ด้วยซ้ำมาเดี๋ยวนี้ Medium Format ก็ราคาลดลงมาแล้วฮะใครที่เน้น Quality ฮะพลาดไม่ได้ฮะกับตัวนี้ครับผมและถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ